สวัสดีครับ พบกับตอง DxShutter นะครับ จะพาทุกท่านมาดู พฤติกรรมของกิ้งก่านะครับ ตอนนี้เขากำลังกินจั๊กจั่นฮะ เขาจับได้เมื่อหลายนาทีที่แล้วนะฮะ กิ้งก่าตัวนี้ไม่มั่นใจว่าเป็นกิ้งก่าอะไรนะครับ เนื่องจากอยู่ค่อนข้างจะไกล น่าจะเป็นกิ้งก่าคอสีแดง หรือไม่ก็กิ้งก่าแก้วอะไรประมาณนั้นฮะ ตัวไม่ใหญ่ฮะ ตัวเล็กๆ อยู่กิ่งไม้ที่ไกลออกไปโน่นฮะ ช่วงนี้เป็นช่วง ปลายฤดูแล้งเข้าต้นฤดูฝนฮะ จั๊กจั่นก็ยังคงมีอยู่ฮะ กิ้งก่าเขาก็จะผสมพันธุ์วางไข่ช่วงนี้นะฮะ ตอนนี้ก็คงจะเพิ่มพลังงานให้กับตัวเองอยู่ฮะ แต่เหยื่อเขาเมื่อเทียบกับขนาดตัวถือว่าใหญ่มากนะฮะ เต็มปากเต็มคำเลยฮะ เห็นเคี้ยวหมับหมับอยู่นานมากฮะ น่าจะอยู่ในภาวะกลืนไม่ได้คายไม่ออกนะฮะ เราก็ดูกันไปยาวๆนะฮะ จนกว่าเขาจะกลืนได้นะฮะ เล่นของใหญ่ก็ เหนื่อยหน่อย พยายามเคี้ยวพยายามกลืนนะฮะ แต่จั๊กจั่นก็ยังเหลือเท่าเดิมนะฮะ เหมือนเขาคาบได้ตรง หัวเข้าไปตรงปากฮะ แต่มันลงคอไม่ได้ ถ้าดูขนาดกับคอแล้วมันไม่น่าจะกลืนได้นะ ก็อย่างว่าพฤติกรรมธรรมชาติไม่รู้นะฮะอาจจะเหมือนงูตัวเล็กๆแต่กิน เหยื่อตัวขนาดใหญ่ได้ แต่เท่าที่ดูนี่ปากกับคอเขาไม่ได้ขยายเหมือนงูนะฮะ ก็เป็นปากที่ อยู่ตามปกติเหมือนสัตว์ ทั่วไปนะฮะ แต่ถ้าเป็นงูเขาก็จะขยายขากรรไกร เขาเพื่อกลืนเหยื่อตัวใหญ่ๆ ดูเหมือนเหยื่อจะนุ่มนิ่มแล้วนะครับ เขาพยายามบดเคี้ยวตรงส่วนหัวให้มัน อ่อนนุ่มนะฮะ กลืนไปแล้วฮะ ตอนนี้น่าจะกลืนได้แล้วมั้ง ตอนนี้น่าจะ น่าจะกลืนได้เลยฮะ เพราะรู้สึกว่าตัวเหยื่อจะ มีการขาดลุ่งลิ่งนะฮะ เหมือนเป็นการย่อย สลาย ด้วยฟันไปก่อนฮะ ถ่ายภาพมุมนี้ก็ดูสวยงามขึ้นเยอะฮะ ฉากหลังเป็นใบไม้ สีเขียวแล้วก็สีเหลืองของดอกคูณที่อยู่ห่างออกไปฮะ หมดแล้วครับ โอเคนะครับ เขาน่าจะกินหมดแล้วล่ะครับ ก็ขอให้โชคดี อยู่รอดปลอดภัย อย่าไปเป็นก้อยกะปอมให้เขานะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ และกดติดตามด้วยนะครับ เจอกันตอนหน้าครับ สวัสดีครับ